เบิร์ดสักลายครับผม ลูกค้าอยากได้ลายเนี้ยสักเต็มแขนเลย ลูกค้าก็ไม่ใช่ใคร เคยมาแล้วรอบนึงที่เมียเขาเป็น เอฟ ซี กูไงเนี่ยคนเนี้ยวันนี้ไม่ได้มาผัวมาคนเดียวอันนี้อะไร
สี่พันเก้า
เออ
ห้าพันเก้า
คู่เนี้ย
ครับ
ห้าพันเก้าโอ้โหเอาเรื่อง อ้าวว่าไงไอฉลาม เอฟ ซี เยอะนะเราเนี่ยสักยันต์อักขระห้าพันเก้าอือเอาเรื่องว่ะราคาขนาดนี้มันสักแขนยาวทั้งแขนเลยนะกูนะระหว่างรอยาชา <laughs> ไม่มีอะไรทำยาชาได้ที่แล้วก็ลงมือสักเลยเอ้ยไม่ใช่เดวาดก่อนวาดวาดสักสักก็สักกันไปสักพักนึงสักพักใหญ่อยู่แล้วกว่าจะแล้วกว่าจะรู้เรื่องกว่าจะแสบ <laughs> ลูกค้าบอกพอแล้วไม่ไหวแล้วงานเนี้ยไม่น่าเกินสามรอบมาอีกสักรอบสองรอบน่าจะเสร็จแล้วปกติลูกค้าจะซื้อของกินซื้อขนมมาฝากมีพี่คนนี้เอาถุงมือมาให้กูเว้ยที่บ้านพี่เขาเป็นโรงงานทำถุงมือส่งออกทั่วประเทศสุดยอดไปแล้วที่จริงงานวันนี้เมียลูกค้าจะขอเหมาทั้งวันเนี่ยผัวเขาบอกว่าวันหลังก็ให้เมียผมมาลองเองซะแล้วเจ็บจี๊ดของแท้ คนต่อไป ทำไรนะพี่แก้งานตรงหัวไหล่ตรงแขนให้หน่อยตรงหน้าอกด้วยโอเคทายาชาก่อนเลยหลอดเดียวน่าจะพอเนี่ยอยากได้รูปไหนรูปเนี้ยพี่โอ้โหรูปนี้อีกแล้วรูปหากินกูเลยเนี่ยเจ็ดแปดคนแล้วมั้งเนี่ยที่สักรูปเนี้ยอ้าวไอ้เหี้ยดึงแบบไม่ออกทีเราออกมาก็เป็นแบบนี้สักออกมาเดินเส้นก็เป็นแบบนี้ หลายรอบแล้วกูเนี่ยรูปเนี้ยคล่องแล้วคล่องใจไหมล่ะหรือว่าจะเอา <laughs> กูแล้วคล่องใจจริงลูกค้าแต่ละคนทำไมชอบรูปนี้วะโอเครูปไหนก็สักได้หมดแหละลูกค้าอยากได้ก็จัดไปหวานจื้อเสร็จแล้วเอาแค่นี้ดีกว่าล้างน้ำออกมาก็เป็นแบบนี้อือหือเงาแวบมันก็เคลือบแลกเกอร์เลย <laughs> เช็ดปื๊บเช็ดปื๊บไม่ต้องสงสัยนะทำไมมันดำพิดปีอย่างเงี้ยลูกค้าอยากได้ดำๆครับอนาคตมันคงจะจางแน่ๆเลยเอาดำไว้ก่อนว่างั้นช่างเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาเติม background ต่อไหมโอ้โหใจเย็นใจเย็นอ้าวผู้สาวคนนี้เป็นใครแล้วเนี่ยอย่ามาตัดผมกับช่างเบิร์ดน่ะเอาจริงหรือเปล่าร้านกูเบิร์ดตัดผมชายนะเว้ยไม่ใช่เบิร์ดร้านตัดผมหญิง <laughs> ไถแม่งดีไหมเนี่ย